นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพปาปัสสะอะกรณังกุศลสูปสัมปดาสจิตตปริโยดปานังเอตังบุทธานาสาสนัง อนุปวาโด อนุปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตา จะภัตตัสสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเต จะอาโยโก เอตังบุทธานาสาสนันติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะ อัตโทสาทายัสสมันเตหิ สักกจังธัมโม โสตโบ ติณบัดนี้ จะได้นำ โอวานุสาสนี คำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันได้ชื่อว่า โอวาท ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดง แด่ บรรดาพุทธสาวก เป็นประจำ ทุกกึ่งเดือน โอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าจะกล่าว อีกอย่างหนึ่ง ก็ได้แก่ หัวใจ ของพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนานั้น ก็หมายถึงว่า พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์แม้เสด็จดับขันธ์ ปรินิพพานไปเป็นจำนวนมาก ทุกๆพระองค์ก็ต้อง ทรง ยกเอา หัวใจของพระพุทธศาสนา เรียกว่า พุทธโอวาท ขึ้นมาแสดง เป็นประจำ หัวใจของพระพุทธศาสนา ซึ่งพระองค์ได้ทรงแสดงไว้ เป็นหลักใหญ่ๆ อยู่ มีอยู่สามหลักด้วยกัน คือหนึ่ง สัพพปาปัสสะ อกรณัง ได้แก่การไม่ทำบาปทั้งปวง นี่หนึ่ง กุศลสู้ปสัมปดา การยังกุศล ให้ถึงพร้อม นี่หนึ่ง สจิตตปริโยทปานัง การชำระจิต ของตน ให้ผ่องแผ้ว นี่ประการหนึ่ง ทั้งสามหลักนี้ ได้ชื่อว่า เป็นโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้อุบัติขึ้นมาในโลกและก็ไว้ศาสนา ให้บุคคลได้ศึกษาและปฏิบัติ หรือได้ชื่อว่าเป็นหัวใจ ของพระศาสนา พุทธโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ เพียงเล็กน้อย ไม่มากนัก อีกในหนึ่ง ท่านได้จัดออกมาเป็นหลัก ของการศึกษา และทำความเข้าใจง่ายๆ คือให้ละความชั่ว ได้แก่บาปด้วยกายวาจา แล้วก็ ให้ประพฤติกายวาจา ให้เป็นไปกับด้วยความสุจริต แล้วก็มาชำระจิตของตน ให้ผ่องแผ้วหรือผ่องใส สะอาดปราศจากกิเลส บาปเกิดขึ้นในทางกาย หนึ่ง ได้แก่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สัตว์ที่มีลมปราณคือมีลมหายใจอย่างเราท่านทั้งหลาย ให้ได้ถึงซึ่งความตกร่วงคือตายไป มีการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับ ความทุกข์ความทรมาน เหล่านี้เป็นต้น สองอทินนาทาน ถือเอาเข้าของทรัพย์สมบัติ ของผู้อื่น ด้วยอาการแห่งขโมย สาม ประพฤติผิดล่วงประเวณี นี่เรียกว่าบาปต่างๆมันเกิดขึ้น โดยอาศัยกายเป็นผู้กระทำ ทางวาจา ก็ได้แก่การ วาจาไม่มีสัจจะ คือไม่มีความจริง ชอบ พูดปลดมดเท็จ ต้นปิ้น ตลบตะแลง โบราณเขาบอกว่า ลิ้น ตวัดถึงใบหู อะไรทำนองนี้ ชอบพูดคำหยาบ คำหยาบ ในที่นี้ถึงจะไม่กล่าวถึง ไม่ยกมาแสดง สู่กันฟังเราทุกคนก็ย่อมทราบ มีคำด่าคำสาปคำแช่งเป็นต้น คำส่อเสียด คำยุยงส่งเสริม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คำที่ไร้สาระ แก่นสารคือประโยชน์ เป็นคำพูดที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งตัวเราผู้ที่ กล่าวเองก็ไม่เกิดประโยชน์ ผู้ฟัง ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด ในคำสอนอันได้ชื่อว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านสอน ไม่ให้ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนี้ คือให้งดเว้นเสีย เพราะขึ้นชื่อว่าบาป คือความไม่ดีเนี่ย มันย่อมยังผลอันไม่พึงปรารถนา ไม่ตรงกับเป้า หมายหรือจุดประสงค์ ของสัตว์ทุกๆชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ เราก็ดีบุคคลอื่นใดก็ตาม ย่อมปรารถนาต้องการสันติสุขเมื่อพูดง่ายๆจะอยู่ที่ไหนก็ต้องการความสงบ ต้องการความสุขความสุข พูดสั้นๆก็เรียกว่าต้องการความสงบสุข ไม่ว่าเราจะไปประกอบการทำมาหาเลี้ยงชีพ เราก็ต้องการกระทำ มาหาเลี้ยงชีพด้วยความสงบ สงบจากการทะเลาะวิวาทสงบจากการแข่งแย่งชิงดีฉ้อโกง รัก บิดบังซึ่งกันและกันเป็นต้นเหล่านี้ เมื่อเราหยิบยกขึ้นมาพิจารณาตามสภาวะคือความเป็นจริง หมายถึงจิตใจของเราผู้ที่ศึกษาพระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ ใจทุกดวง เป็นใจที่ต้องการสันติสุข เพราะฉะนั้นการไม่ทำบาปด้วยประการทั้งปวงนั่นแหละ เป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะจะเป็นตัวเหตุก่อให้เกิดได้สำเร็จความปรารถนาคือสันติสุขนั้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าเราจะไปทำมาค้าขายทำไร่ทำสวนรับราชการ เพื่อชีวิตนี้หรือเข้ามาสู่ในวงการของพระพุทธศาสนา เพื่อต้องการบุญต้องการกุศล ต้องการแต่คุณงามความดี เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นความรู้ ที่จะต้องผนวกกับการ ปฏิบัติพระพุทธศาสนา เป็นวิญญาณความรู้แจ้งในทางตาหูจมูกลิ้นกาย โดยที่อาศัยพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องกลั่นกรองอีกทีหนึ่ง เมื่อวิญญาณได้ถูกการอบรมมาเป็นอย่างดีแล้ว ปัจจุบันเราจะอยู่กับความแจ้งความใสความสว่าง เมื่อปัจจุบันมันแจ้งมันสว่างได้อดีตอนาคตไม่ต้องพูดถึง อดีตมันก็ไปจากปัจจุบัน อนาคตมันก็จะไปจากปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเราตั้งไว้ดีแล้วจะไปไหนมันก็ดี มองไปข้างหลัง มันก็ดี เดินไปข้างหน้า มันก็ดีเพราะปัจจุบันมันดี ผู้ที่มองไปข้างหลังก็คือผู้ปัจจุบันที่ดีแล้วนี่เอง ก็ดูที่หรือว่าจะได้รับความสันติคือความสงบสุข ทั้งในส่วนกายส่วนใจ คนเราอยู่ด้วยกัน มันจะต้องมีความสมัครสมานสามัคคีมองหน้ากันได้ เจรจากันได้ พูดกินดื่มทำคิดร่วมกันได้โดยสันติ ไม่มีสิ่งใดที่จะปีนเกลียวหรือกล้าวก่าย เป็นเหตุให้ต้องกระทบกระทั่งกระเทือน ในทางการประพฤติจิตใจ ไม่มีอะไรที่จะต้องกินแหนงแคลงใจ มันก็จะมีแต่ความอบอุ่นนี่เกิดขึ้นจากความดี กามตัณหาความอยากในเรื่องความใคร่ ภวตัณหาความอยากในความมีความเป็น เห็นเขามีเขาเป็นเขาได้เขาดิบเขาดี ก็อยาก อยากมีอยากเป็นอยากได้ดิบได้ดี โดยไม่ดูฐานะสภาพของตัวเองในทุกรูปแบบ วิภวตัณหา ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เรามีอะไรอยู่ถึงแม้ว่ามันจะให้สำเร็จกิจประโยชน์ มันก็ไม่อยากจะมี อยากจะเปลี่ยนสมัย เรามีภาวะคือความเป็นอยู่แล้วอย่างไร มันก็ไม่อยากจะเป็นซะละ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำอย่างนี้ เพราะมันไม่อยากจะเป็น หน้าที่มันก็เป็นอยู่แล้วว่าจะต้องทำ นี่ไม่ทำซะแล้ว อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านแนะท่านสอน ไปทำนอกรีดนอกรอยอะไรอย่างนี้ ท่านห้าม ไม่ให้ทำก็ฝืนทำ ท่านอนุญาตให้ทำตามเราก็ไม่ยอมที่จะทำตาม นี่คือวิภวตัณหา ความสงบกาย สงบวาจา กายเป็นปกติก็คือไม่ทำบาป ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาเป็นปกติไม่พูดปดไม่กล่าวคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อ นี่เป็นกายวาจาที่ปกติ ต่างคนต่างมีกายมีวาจาเป็นปกติเรียกว่าสีมันไรสามศีลสามัญญตา เรามีศีลเสมอภาคกัน มันก็ก่อให้เกิดความสงบสุข เพราะเรามีการปฏิบัติมีการฝึกฝนมีการอบรมเหมือนเหมือนกัน ทิฏฐิสามัญญตา นี่ เรามีความเห็นเสมอเหมือนกัน เราเป็นพระ เป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นชาววัดชาววา เป็นผู้ที่เน้นหนักหนักไปในเรื่องของพระพุทธศาสนาห่างไกลไปจากเรื่องของโลก แต่นี่บุคคลผู้ที่จะมีความเจริญนั่น ก็จะต้องเป็นผู้ที่หมั่นศึกษา หมั่นค้นคว้า หลักการนั้นใดที่เขาวางไว้เพื่อจะให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเกิดเป็นคุณงามความดี เราก็จะต้องมีความสนใจไม่สนใจก็จะต้องพยายามให้มันเกิดความสนใจ ขี้เกียจขี้คร้านก็ต้องให้เกิดความขยันหมั่นเพียร และก็พยายามทำลายไอ้ความขี้เกียจขี้คร้านไอ้ความเหนื่อยหน่าย ไอ้ความท้อแท้นั่นมันเป็นตัวอุปสรรคอย่างร้ายกาจ ลักษณะสมบัติของคนขี้เกียจก็คือเจ้ามักง่าย ทำอะไรก็ชอบที่จะเอาง่ายๆ ถ้าทำของง่ายมันก็ยิ่งมักง่ายลงไป ถ้าของยาก มันก็มักง่ายแล้วมันจะสำเร็จขึ้นมาได้ยังไง ความมักง่ายไม่ใช่ทางของความสำเร็จ มันเป็นทางของความหายนะ มันเป็นทางของความเสื่อมถึงแม้พวกเราท่านทั้งหลายจะถูกหยิบยก ขึ้นสู่พื้นฐานที่ดี มันก็ไม่ดีได้ ไม่ใช่กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปเพียงแค่ ด้วยอำนาจของความขี้เกียจคือความมักง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะสำเร็จด้วยความมักง่ายก็คือความยาก ความลำบากในอนาคต และก็จะเอาชีวิตไม่รอด เป็นพระเป็นเณรก็เอาชีวิตไม่รอด เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เอาชีวิตไม่รอด ไม่ว่าจะอยู่ในทางโลกหรือทางธรรมนี่ นี่ได้กล่าวหรือชี้แจงแสดงถึงเหตุ ที่จะก่อให้เกิดซึ่งความย่อหย่อนอ่อนข้อ ต่อการปฏิบัติซึ่งเราควรจะต้องใช้ความเข้มแข็ง ขึ้นชื่อว่าพระพุทธศาสนาแล้ว ไม่ใช่ว่าจะปรากฏขึ้นมาในโลก ด้วยความขี้เกียจขี้คร้าน แต่จะปรากฏขึ้นมาในโลกด้วยความขยันหมั่นเพียรเกินกว่ามนุษย์สามัญชนตลอดเวลาของหกพรรษาคือหกปีเนี่ย พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเรียกว่าทุกขกิริยา ตลอดเวลาหกปีเนี่ยที่พระองค์ได้ทรงทนทุกข์ทรมานนะเพื่ออะไร ก็เพื่อต้องการให้ได้มาซึ่งหัวใจของพระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง และก็เป็นความจริงทุกประการ แต่นี้ถ้ามาพิจารณาสืบสืบกันมาในปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ทุกท่าน อันได้ชื่อว่าได้บรรลุ ถึงคุณธรรม ท่านได้บรรลุคุณธรรม ที่เรียกว่าเป็นอมตะคือท่านไม่ตายแล้ว โลกไม่สามารถที่จะกลืนท่านได้ กินท่านได้ครอบงำท่านได้ ไม่สามารถที่จะ ไปทำให้ท่านต้องบิดเบียนไป จากความเป็นธรรมเป็นอื่นไปได้ นี่ เราก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันว่า ทุกท่านที่กว่าจะได้ค้นพบ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แจ้งประจักษ์ขึ้นมาในดวงจิตดวงใจของครูบาอาจารย์แต่ละท่านละองค์นั้น แล้วนำมาตีแผ่ ฝึกฝนอบรม แนะนำชักจูงพวกเราท่านทั้งหลายให้ดำเนินตาม ท่านมาได้โดยยาก หรือท่านมาได้ด้วยความมักง่ายครูบาอาจารย์นี่ กว่าท่านจะได้มานั่น ท่านมาได้มาด้วยความอดทน ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร ท่านจึงสามารถรู้แจ้ง ในหัวใจของพระพุทธศาสนา คือละบาป ทางกายวาจาดังที่กล่าวมานี้ได้อย่างแท้จริง มองกันอยู่ที่คราบข้างนอก คือความเป็นคน ส่วนลึกคือคุณธรรมหรือความไร้คุณธรรมนั้นไม่อาจจะรู้เห็นได้ นี่ เราต้องเข้าใจ เราต้องเป็นผู้ที่รู้ตัวของเราอยู่ตลอดเวลา เราจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปเฝ้าพระอรหันตสาวก เฝ้าครูบาอาจารย์ที่มีคุณธรรมแม้ในปัจจุบัน ท่านจะพึงให้อะไรแก่เรา ให้หรือไม่ให้ มากหรือน้อย หยาบปานกลางประณีตละเอียด หรือไม่ให้อะไรเลย มันขึ้นอยู่กับตัวของเรา ผู้ที่ต้องการ หรือผู้ที่ไป แต่ใครเล่า จะเห็นตัวของตัวเอง มันย่อมสำคัญ ตัวของตัวเองเนี่ย มากกว่า สิ่งอื่นใดยกตัวอย่างเช่นอย่างว่า พระวักกะลิ ผู้หลงในรูปของพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่นแหละ ถ้าไม่สำคัญในความต้องการในหัวใจของตนแล้วเนี่ย ก็เรื่องอะไรเล่าที่จะไปกริ้วโกรธพระพุทธเจ้าในเมื่อพระพุทธเจ้าอัปเปหิขับไล่เพราะฉะนั้นเมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามความประสงค์ นี่ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคือสิ่งไม่พอใจจึงเกิดขึ้นนี่พวกเราก็เหมือนกัน เราจะไปไหนอยู่ที่ไหนมันมีความไปด้วยความประสงค์ไปด้วยความต้องการ ถ้าเราไปที่นั้นได้รับความประสงค์สมความประสงค์สมความต้องการได้ตอบสนองตามความประสงค์แล้วเราก็ว่าดี ดีทั้งนั้น สอนให้อยู่ในความเป็นปัจจุบันรู้พร้อมในความเป็นปัจจุบัน และความรู้พร้อมในความเป็นปัจจุบันของโลกของธรรมน่ะ มันต่างกันตรงไหนรู้ไหม ในทางโลกเขาต้องรู้พร้อมในปัจจุบันอาหารเข้าปากรู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยอร่อย แต่พระศาสนาให้รู้ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ไปรู้เปรี้ยวรู้เค็มรู้หวานรู้มันรู้อร่อยอร่อยนั่นผิด แน่ เป็นเรื่องของการฝึกผิดในการฝึกจิตในการอบรมจิตในการฟอกจิต ปฏิสังขายโยหรืออัจฉมายา นั่น ท่านสอนให้รู้ในปัจจุบันคำข้าวอยู่ในปากคือรู้อย่างไร ให้พิจารณาอย่างไร ไม่ใช่ไปรู้เลี่ยเปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยอร่อย ให้รู้อย่างน้อยคือความเป็นธาตุเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม หรือมันร่วงการผ่านไปแล้วมันก็พร้อมที่จะบูดจะเน่าจะเสียจะหาย ไม่ควรที่จะมาลุ่มหลงยินดีเพลิดเพลินด้วยอำนาจราคะตัณหามานะทิฏฐิ นี่ ไม่ใช่กินเพื่อจะเกิดราคะ เพื่อปนปือร่างกาย ให้มันอ้วนพีปีมันขาวผุดพองยองใยเป็นที่เจริญหูเจริญใจของตนและบุคคลผู้อื่นนี่มันไม่ใช่อย่างนั้น เรื่องของพระศาสนามันขัดกันกับความเป็นปกติหรือความเป็นปุถุชน ที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เกิดความชำนิชำนาญแคล่วคล่องมา นี่แหละเราเห็นหรือยัง เราเข้าใจหรือยัง ไม่ว่าเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไร พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องขัดทั้งนั้น เป็นเครื่องฟอกเป็นเครื่องขัดเป็นเครื่องดัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับ ตั้งใจศึกษาตั้งใจฝึกฝนตั้งใจอบรมปฏิบัติ